เรื่องที่จะนำมาเล่าในคืนนี้เป็นเรื่องของคุณปิ่นซึ่งก็เป็นนักศึกษาสาขานาฏศิลป์ไทยเรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งหนึ่ง ปัจจุบันเรานั้นอยู่กับพ่อกันแค่2คนเพราะแม่ของเรานั้นเสียไปนานแล้วตั้งแต่เราอายุได้แค่5 ขวบพ่อของเรานั้นเป็นนักดนตรีและก็สะสมเครื่องดนตรีเก่าตัวยงเลยแหละในบ้านก็เลยเต็มไปด้วยของเก่าโบราณจนบางครั้งบรรยากาศในบ้านก็ดูอึมครึมน่ากลัวมาก วันหนึ่งพ่อได้นำเอาหัวโขนยักษ์และก็ระนาดรางหนึ่งเข้ามาในบ้าน พ่อคุยอวดด้วยความตื่นเต้นว่าหัวโขนยักษ์และก็ระนาดรางนี้มีอายุ100 กว่าปี เมื่อเราเห็นครั้งแรกก็รู้สึกแปลกๆกับสองสิ่งนั้น เรานั้นรู้สึกไม่ชอบเป็นอย่างมากไม่อยากแม้แต่จะมองทั้งที่คลุกคลีอยู่กับเรื่องของนาฏศิลป์ไทยมานาน พ่อได้นำหัวโขนและก็ระนาดมาตั้งไว้ในห้องดนตรีรวมกับดนตรีเก่าที่สะสมเอาไว้ เรื่องสุดหลอนนั้นเกิดขึ้นจากพ่อนั้นเอาหัวโขนและก็ระนาดเข้ามาได้เกือบ1 อาทิตย์ได้แล้ว กลางดึกคืนนั้นขณะที่เรากำลังอ่านหนังสืออยู่เราก็ได้ยินเสียงระนาดดังแผ่วๆอยู่ในบ้านเราคิดว่าพ่อคงจะเล่นระนาดแบบแก้เบื่อเลยไม่คิดอะไรมากสักพักก็ได้เข้าไปนอน ตอนเช้าเราได้ทักพ่อว่าแหมเมื่อคืนอารมณ์ดีนะพ่อเล่นระนาดจนดึกเลย พ่อเราก็ทำหน้าแบบงงๆแล้วก็บอกมาว่าเล่นระนาดอะไรพ่อนอนตั้งแต่หัวค่ำแล้วลูกเราก็ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจว่าเสียงระนาดนั้นมาจากไหน คืนต่อมาเราได้ยินเสียงระนาดอีกแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่พ่อแน่ๆเพราะว่าพ่อนั้นออกไปงานเลี้ยงของเพื่อนๆเราเลยเดินตามเสียงระนาดไป แล้วก็ได้ยินเสียงมาจากห้องเก็บเครื่องดนตรีเก่าของพ่อนั่นแหละ พอเราเปิดประตูเข้าไปอยู่ดีๆเสียงระนาดก็เงียบลงเราเปิดไฟในห้องก็เห็นแต่หัวโขนกับระนาดที่พ่อเอามาตั้งอยู่คู่กันกลางห้อง พอสำรวจรอบห้องก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติขณะที่เรากำลังเดินกลับเกือบจะพ้นประตูอยู่แล้ว อยู่ๆเสียงระนาดรางนั้นก็ดังขึ้นมาอีกทีนี้ได้ยินเสียงดังมากกว่าเดิมเราหันวับไปดูและสิ่งที่เห็นทำให้เรานั้นตกใจแทบจะสิ้นสติเลยเบื้องหน้าตรงระนาดรางนั้นปรากฏมีผู้ชายหน้าแก่เหี่ยวย่นกำลังตีระนาดและก็จ้องมองกระเหม็งมาทางเรา ข้างๆชายแก่ก็จะมีผู้ชายร่างใหญ่กำลังรำโขนประกอบกับเสียงระนาดอย่างอ่อนช้อยงดงาม แต่มันกลับดูหน้าขนลุกขนพอง เรายืนตัวแข็งทื่อเหงื่อนี้แตกพลั่กทั้งๆที่อยากจะวิ่งหนีออกจากห้องแต่ก็ก้าวขาไม่ออกแล้วในตอนนั้น ได้แต่จ้องมองการรำโขนอยู่อย่างนั้นเหมือนกับโดนสะกดเอาไว้ สักพักผู้ชายในชุดโขนก็รำเข้ามาใกล้แล้วก็พูดกับเราว่า ฉันเห็นเธอรำสวยดีมารำด้วยกันไหมฉันยังขาดตัวนางอยู่แล้วผู้ชายในชุดโขนก็ค่อยๆถอดหัวโขนออกวินาทีนั้นหัวใจของเราแทบจะหยุดเต้นกับภาพที่เห็นหน้าของชายที่สวมหัวโขนมันไม่ใช่หน้าของคนปกติ แต่เป็นหน้าของศพที่แห้งตายซาก ตาลึกโบ เรากรีดร้องสุดเสียงแล้วก็หมดสติล้มลงในตอนนั้น เรารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนบ่ายของอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็พบว่าพ่อนั้นนั่งอยู่ข้างๆเตียง พ่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมปิ่นถึงไปนอนอยู่หน้าห้องเครื่องดนตรีล่ะ เราโผล่เข้าไปกอดพ่อพร้อมกับเล่าเรื่องเมื่อคืนให้กับพ่อฟัง พ่อได้แต่ปลอบแล้วว่าน่าจะฝันร้าย แล้วที่ไปนอนอยู่หน้าห้องเก็บของเครื่องดนตรีก็คงเพราะว่าละเมอไป เราพยายามจะอธิบายให้พ่อฟังเรื่องทั้งหมดว่ามันเป็นความจริงพ่อก็ไม่เชื่อ คืนนั้นเราเลยขอพ่อนั้นไปนอนด้วยไม่กล้าที่จะนอนอยู่ที่ห้องคนเดียว แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นตกดึกเราก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงระนาดอีกครั้งหันไปว่าจะปลุกพ่อก็ต้องแปลกใจเพราะว่าพ่อนั้นไม่อยู่ถึงจะกลัวแต่ด้วยความที่เป็นห่วง เราก็เลยเดินออกมาจากห้องพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อพ่ออยู่ตลอดเวลา ขณะที่เดินผ่านห้องเก็บเครื่องดนตรีนั้นเราก็ต้องตกใจแบบแทบจะช็อกเพราะว่าภาพที่เห็นคือพ่อที่อยู่ในชุดโขนลิง กำลังรำคู่อยู่กับชายในชุดของโขนยักษ์เมื่อคืนนั่นเอง เพียงแต่พ่อนั้นไม่ได้สวมใส่หัวโขน ข้างๆก็มีชายร่างแก่คนเดิมตีระนาดอยู่ เสียงชายในชุดโขนยักษ์ก็พูดออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็นว่ามึงก็รำสวยนี่เอาไปแทนลูกสาวก็ได้กูจะได้มีเพื่อนรำพร้อมกับตะโกนเสียงหัวเราะอย่างโหยหวนเรารวบรวมความกล้าแล้วก็วิ่งเข้าไปจับแขนพ่อพาพ่อวิ่งหนีออกจากบ้านโดยที่มีเสียงไล่ตามหลังมาอยู่ตลอดว่า มันเป็นของกูเอามันมาให้กูกูจะเอามันไปอยู่ด้วย เรานั้นได้หันหลังกลับไปก็เห็นว่าชายแก่ที่ตีระนาดกับคนที่ใส่ชุดโขน ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสองที่เป็นห้องเก็บเครื่องดนตรี พ่อเราในตอนนี้นั้นมีสภาพเหมือนกับเหม่อลอย เรารีบพาพ่อขึ้นรถแล้วก็ขับออกมาจากที่นั้นโดยไวเรามาจอดรถตั้งสติอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วก็รออยู่ที่นั่นจนเช้า พอเช้ามาเราขับรถพาพ่อไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพนับถือท่านได้ทำน้ำมนต์ให้กับพ่ออาบจนอาการนั้นเริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ปกติดีนักพระอาจารย์ไปที่บ้านนำหัวโขนยักษ์กับระนาดรางนั้นมาที่วัดทำพิธีแล้วก็นำไปเผาในเมรุท่านบอกว่าของเขามีเจ้าของเขาหวงจิตไม่ยอมปล่อยวางแม้ตัวตายแต่วิญญาณยังกลับมาสิงอยู่ในระนาดกับหัวโขนเขาเห็นปิ่นฝึกรำที่บ้านแล้วก็ชอบเลยจะเอาไปอยู่ด้วย พอเอาปิ่นไปไม่ได้ก็เลยจะเอาพ่อไปแทน อาการของพ่อนั้นดีขึ้นตามลำดับจนหายขาดเป็นปกติและหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นพ่อปิ่นก็ขายเครื่องดนตรีเก่าทั้งหมดเลิกสะสมเด็ดขาดและไม่เอาของเก่าเข้าบ้านอีกเลย